ค่ะ สำหรับเนื้อหาในหน่วยเรียนนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนักการตลาดเชิงสร้างสรรค์ค่ะ Creativity is thinking up new things. Innovation is doing new things นะคะ นั่นก็คือความคิดสร้างสรรค์ก็คือการคิดสิ่งใหม่ๆ หรืออาจจะหมายถึงนวัตกรรมนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงการทำสิ่งใหม่ๆ นั่นเองค่ะ แล้วนักการตลาดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยคืออะไรนะคะ เป็นยังไง นักการตลาดเชิงสร้างสรรค์ก็คือนักการตลาดที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นนะคะ หรือว่ามีลักษณะที่โดดเด่นนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นนักการตลาดหรือเป็นบุคคลที่มุ่งสร้างความสำเร็จหรือโหยหาความสำเร็จนั่นเองนะคะ โดยการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ หรือนวัตกรรมสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการ สร้างความสำเร็จในการดำเนินงานนั่นเองนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องทราบนะคะสำหรับนักการตลาดเชิงสร้างสรรค์คือทักษะนั่นเองนะคะ นักการตลาดเชิงสร้างสรรค์ต้องมีทักษะอะไรบ้างนะคะ มีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะที่นักการตลาดเชิงสร้างสรรค์จะต้องมีนะคะ นักการตลาดเชิงสร้างสรรค์ที่จะประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจนะคะ แล้วก็มีทักษะด้านการตลาดสมัยใหม่ร่วมด้วยเนาะ แล้วก็ต้องมีกระบวนการในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้มัน สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ให้มันใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ต้องมีความสม่ำเสมอเนาะ แล้วก็ทักษะที่สำคัญเพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นนักการตลาดเชิงสร้างสรรค์มีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ 5 ทักษะด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ creative thinking เนาะ ความคิดสร้างสรรค์ อย่างที่ 2 innovation นวัตกรรมนะคะ อย่างที่ 3 design service นะคะ การออกแบบบริการ อันที่ 4 digital marketing นะคะ การตลาดดิจิทัล และอันสุดท้ายคือ strategic marketing plan นะคะ การวางกลยุทธ์การตลาดนั่นเองนะคะ เรามาดูด้านแรกกันนะคะ ทักษะด้านแรกที่จะต้องมีก็คือ creative thinking นะคะ ด้านความคิดสร้างสรรค์นะ ความคิดสร้างสรรค์ก็คือกระบวนการในการพัฒนาความคิดใหม่ๆนะคะ แล้วก็นำความคิดใหม่ที่ได้เนี่ยมาพัฒนาแก้ไข หรือว่านำมาใช้ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดความสะดวกความรวดเร็วนะคะ แล้วก็เกิดเป็นคุณค่าที่มากกว่าเดิมให้กับตัวลูกค้าเนาะ นักคิดเชิงสร้างสรรค์นะคะ อย่างแรกเลยที่จะต้องมีก็คือฝึกให้เป็นคนไม่พอใจอะไรง่ายๆนะคะ ต้องมีคำถามอยู่ในใจเสมอว่าทำไมจึงเป็นแบบนี้ ทำไมลูกค้าจึงชอบแบบนี้นะ ทำไมผลิตภัณฑ์นี้จึงตอบโจทย์ลูกค้า นู่นนี่นั่น คิดเรื่อยๆนะคะ ว่าทำไมมันจึงเกิดขึ้นเนาะ มีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลานั่นเองนะคะ อย่างที่2ก็คือฝึกมุมมองตรงข้ามนะคะ ใช้ในการตั้งคำถาม แล้วก็ต้องหาคำตอบให้คำถามของตัวเองให้ได้เนาะ ที่ตั้งขึ้นมานะคะ อย่างที่3ก็คือฝึกกระตุ้นความคิดด้วยคำถามเนาะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า เช่น ถ้าแผนนี้ไม่ประสบความสำเร็จ จะเกิดอะไรขึ้น และจะมีแผนสำรองไหมนะคะ ถ้ากลุ่มเป้าหมายยังไม่ถูกยังไม่ตอบโจทย์ เราจะต้อง ดำเนินการยังไงต่อนะคะ ประมาณนี้มันจะต้องฝึก ความคิดฝึกคำถามอยู่เรื่อยๆนะคะ และอันที่4คือฝึกเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ ซึ่งนักการตลาดโดยทั่วไปก็จะแบบ คนโดยปกติโดยทั่วไปก็จะมองในมุมมองที่ตัวเองคุ้นเคยใช่ไหมคะ แต่เราก็จะต้องมองในมุมมองที่มันแปลกแหวกแนวออกไปเนาะที่มันไม่คุ้นเคยเนาะอย่างเช่น เราขับรถไปทำงานทางตรงอยู่แล้วใช่ไหมคะออกไปก็เป็นถนนใหญ่ปกติเลยล่ะนะคะเฮ้ยแต่วันนี้เราลองมองอีกมุมนึงเราลองเข้าไปในซอยดูซินะคะวัดดูระยะทางวัดดูระยะเวลาว่าอันไหนที่มันสะดวกรวดเร็วนะคะกว่ากันเนาะ จากคนอื่นที่ใครๆก็ไปตรงแหละไหนเราลองเลี้ยวซ้ายดูซิว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ ถ้าผลลัพธ์คือเลี้ยวซ้ายดีกว่า ต่อไปเป็นไงคะเราก็ใช้แต่ทางด้านซ้ายใช่ไหมคะเพราะมันสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลามากกว่านะคะแบบนี้เป็นต้นเนาะ ด้านที่2ที่จะต้องมีก็คือด้านนวัตกรรมนะคะ innovation ซึ่งการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ก็คือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆหรือข้อเสนอใหม่ๆนะคะที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดได้นั่นเองนะคะหรือว่าทำให้สินค้าของเราสามารถขายได้เนาะ นะคะ Innovation is the creation นะคะ of a viable new offering นั่นเองนะคะก็คือสามารถขายสินค้าได้เนาะ ซึ่งนวัตกรรมนะคะจะมีลักษณะอย่างไงบ้างอย่างแรกเลยก็คือนวัตกรรมไม่ใช่การประดิษฐ์ เนาะอันที่2สิ่งที่เป็นนวัตกรรมจะต้องมีความยั่งยืนและมีคุณค่ามี value ในตัวเองนั่นเองนะคะอันที่3นวัตกรรมอาจเกิดจากการพลิกแพลงแค่เล็กน้อยทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นได้นะคะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนาะแต่ นิดเดียวแก้ปรับแก้ไขที่จะทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะคะอันสุดท้ายคือคิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่เกินกว่าคำว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะ ประเภทของนวัตกรรมมีอะไรบ้างนะคะประเภทของนวัตกรรมก็จะมีอยู่3ประเภทด้วยกัน อันแรกเลยนะคะก็คือ business system นวัตกรรมที่เกิดจากระบบธุรกิจนะคะอันที่2 offering นวัตกรรมที่เป็นข้อเสนอและสุดท้าย experience นะคะนวัตกรรมที่สร้างประสบการณ์นะคะเรามาดูอย่างแรกกันนะคะ business system นวัตกรรมที่เกิดในระบบธุรกิจนะคะ profit model ก็คือนวัตกรรมการทำธุรกิจเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นขายสินค้าได้ในราคาที่สูงขึ้นและก็มีผลกำไรมากขึ้นนั่นเองนะคะ networking ก็คือนวัตกรรมในการที่จะหาเครือข่ายนะคะที่นำมาใช้ในการพัฒนาสินค้าหรือว่าบริการเรียกง่ายๆคือพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะส่วน organization structure นะคะพวกโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็เป็นการปรับโครงสร้างของธุรกิจนะคะเพราะว่าทรัพยากรภายในองค์กรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีจำกัดนะคะก็จะต้องใช้การบริหารที่ ในทรัพยากรที่จำกัดเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะส่วนกับและสุดท้ายในส่วนในด้านกระบวนการนะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการการทำงานในส่วนต่างๆเนาะก็สามารถเกิดเป็นนวัตกรรมในระบบธุรกิจได้นะคะ ประเภทต่อมานะคะ offering นะคะจะมีอะไรบ้างมิวที่เป็นข้อเสนอจะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันก็คือ product performance product system แล้วก็ service นะคะ product performance ก็คือนวัตกรรมที่ได้จากการออกแบบตัวสินค้าหรือการใช้งานนะคะ อันที่ 2 product system ก็คือนวัตกรรมในระบบการใช้สินค้านะคะ เช่นการสร้างนวัตกรรมด้วยการนำสินค้ากับสินค้า หรือบริการเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันหรือว่ามาประสานเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อให้เกิดคุณค่าที่มันมากขึ้นที่มันสูงขึ้นนะคะ ให้แก่ลูกค้านะคะอันสุดท้ายคือ service นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการทั้งหมดที่เขาออกแบบหรือทำมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจหรือประทับใจในบริการมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาประเภทที่ 3 นวัตกรรมที่เป็นการสร้างประสบการณ์นะคะเขาเรียกว่า customer engagement นะคะ ตัวนี้จะเป็นการสร้างนวัตกรรมที่ช่วยในการสร้างความผูกพันกับลูกค้านะคะ แล้วก็ยกระดับให้ลูกค้าเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ประทับใจในสินค้าแล้วก็บริการนั่นเองค่ะ ด้านต่อมานะคะเป็นด้านการออกแบบบริการนะคะ Design Service ด้านนี้นะคะถือเป็นหัวใจสำคัญในการบริการแก่ผู้บริโภคเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าการบริการที่ดีก็คือ จะต้องเป็นระบบที่มีการบริหารจัดการที่ดี แล้วก็จะต้องผ่านการออกแบบอย่างสร้างสรรค์หรือออกแบบในเชิงสร้างสรรค์ ให้เหมาะสมกับลูกค้าให้ลูกค้าเกิดความประทับใจนั่นเอง ซึ่งลูกค้าเนี่ยจะสามารถรับรู้ต่อบริการที่ดีได้จากการบริการที่เป็นเลิศนั่นเองนะคะ การบริการที่ดีเนี่ยจะทำให้เกิดอะไรคะความจงรักภักดีต่อแบรนด์ด้วยเนาะดังนั้นการบริการที่ดีจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการออกแบบการบริการนั่นเอง และคุณสมบัติของนักการตลาดเชิงสร้างสรรค์ที่ออกแบบการบริการที่ดีมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือต้องมีความใส่ใจเนาะใส่ใจในตัวลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรเนาะก็ตอบสนองความพึงพอใจให้กับลูกค้านะคะ ต้องใส่ใจดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี อันที่2สามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้โดยเฉพาะ การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าใช่ไหมคะ เพราะว่าการบริการเนี่ยสามารถเกิดปัญหาได้ตลอดเวลาเนาะ เพราะมันเป็นเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์นะคะมันไม่ใช่ตัวสินค้าเนาะ เพราะดังนั้นการบริการบางทีวันนี้ลูกค้าอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีใช่ไหมคะ ดังนั้น การตอบสนองของลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เนาะนะคะ ดังนั้นจะต้องสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ อันที่3จะต้องมีความอดทนเนาะทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ งานบริการมาควบคู่กับความอดทนนั่นเองนะ อันที่4สามารถให้คำปรึกษาลูกค้าได้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนาะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าบริการของการบริการของเรานั่นเองนะคะ อันที่5ให้ความเป็นเพื่อนเนาะให้ความ ชิดเชื้อเชื่อใจกับลูกค้านั่นเองให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราไม่ได้มาขายของเนาะแต่เรามาเป็นเพื่อนมาให้คำแนะนำมาให้คำปรึกษานั่นเองนะคะและสุดท้ายก็คือให้มากกว่าที่ลูกค้าคาดว่าจะได้รับนั่นเองก็คือให้เหนือเกินความคาดหมายที่ลูกค้าคาดไว้นะคะ ด้านต่อมานะคะเป็นด้านการตลาดดิจิทัล digital marketing นะคะอันนี้เป็นทักษะที่มันเขาเรียกว่ามันหมุนไปพร้อมกับพฤติกรรมลูกค้าที่ปรับเปลี่ยนแปลงไปในยุค Digital Disruption นั่นเองนะคะตามเทคโนโลยีในปัจจุบันเนาะที่มันก้าวกระโดดพัฒนาไปอย่างรวดเร็วชีวิตผู้บริโภคในทุกวันนี้เป็นไงคะอยู่กับโทรศัพท์มือถือหรือว่าอยู่กับโลกดิจิตอลเนี่ยแทบจะ 24 ชั่วโมงตลอดเวลานั่นเองนะคะดังนั้นการตลาดดิจิตอลจึงเป็นส่วนสำคัญเนาะของนักการตลาดเชิงสร้างสรรค์นะคะ ความสะดวกสบายเนาะที่นำตัวดิจิตอลมาใช้มันมีมากมายนะคะทำให้เปลี่ยนพฤติกรรมให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่ค่อยอดทนรอคอยอะไรใช่ไหมคะอย่างเช่น อยากซื้อของก็สามารถกดได้เลยไม่ต้องไปยืนต่อรอคิวเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมคะก็สามารถกดสั่งซื้อแล้วก็มาของมาส่งถึงหน้าบ้านได้เลยเนาะแล้วก็เมื่อเวลามีตัวเลือกนะคะ เวลามีตัวเลือกอื่นที่เป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันนะคะหรือว่า ร้านใหม่ที่ส่งสินค้าได้เร็วกว่าไม่ต้องรอสินค้าอย่างเช่นเราสั่งร้านนี้ประจำเลยแต่ต้องรอสินค้าอีก 2-3 วันถึงจะได้ส่งใช่ไหมคะกับอีกร้านหนึ่งที่มันมีพร้อมส่งเป็นไงคะเขาเร็วกว่า ลูกค้าก็จะเปลี่ยนใจในทันทีเลยไปเลือกอันที่เร็วกว่าถูกกว่าทันใจกว่านั่นเองก็คืออันไหนที่มันพึงพอใจมากที่สุดนะคะลูกค้าก็จะสวิตช์เปลี่ยนแปลงไปได้ในทันทีนั่นเองนะคะดังนั้นโลกดิจิตอลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงผู้บริโภคไปอย่างรวดเร็วเนาะวันนี้ลูกค้าซื้อของกับร้านเราตลอดตลอดตลอดใช่ไหมคะแต่วันหนึ่งเมื่อเรามีคู่แข่งเข้ามาที่ดีกว่าเร็วกว่าถูกกว่าลูกค้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทันทีนะคะแล้วก็หายไปจากเราไปเลยดังนั้นตัวนักการตลาดเองหรือตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยจะต้องก้าวให้ทันกับโลกยุคดิจิตอลนั่นเองนะคะ ลักษณะของช่องทางดิจิตอลมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ Acquire Channel นะคะก็คือการ ต้อนให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาหานะคะโดยการประกาศให้รู้ถึงตำแหน่งของเราก็การยิง ad นั่นเองใช่ไหมคะเวลาไถฟีดไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่นใช่ไหม ก็จะเห็น เด้งเข้ามาใช่ไหมคะอันที่2 Direct Channel มีอะไรบ้างผู้บริโภครู้จักเราแล้วเขาก็จะ รู้ว่าเรามีตัวตนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการยิง ad ใช่ไหมคะหรือว่าเป็นการซื้อนะคะ SOE อะไรต่างๆนะคะOSE นะคะเขาก็จะเข้ามา หาเราเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเรามีตัวตนไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลมีเดียเพจ Facebook ต่างๆนะคะเว็บไซต์เนาะพอเขารู้แล้วเขารู้จักเราว่าเรามีตัวตนเขาก็จะเข้ามาหาเราเองเพราะว่าเรา ตอบโจทย์เขาได้ใช่ไหมคะ และสุดท้ายคือ Social Channel นะคะ ก็คือสร้างสรรค์สื่อโซเชียลช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะ เราก็เข้าไปหาผู้บริโภคนั่นเองเนาะก็จะมี 3 ลักษณะช่องทางนะคะ อย่างแรกก็คือต้อนให้ผู้บริโภคเข้ามาหาโดยการประกาศคือการยิง ad หรืออะไรอย่างก็ได้นะคะที่2 directional นะคะผู้บริโภครู้จักเราแล้วก็เข้ามาหาเราเองใช่ไหมคะ โดยการเขาอาจจะมีเพจเราอยู่แล้วเนาะหรือมีช่องทางการติดต่อกับเราอยู่แล้วนะคะ เราก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้เขาเห็นเนาะเขาก็จะเข้ามาหาเราเองเพราะเขารู้จักเราว่าเรามีตัวตนอยู่แล้วใช่ไหมคะผ่านการอาจจะเป็นกดไลค์หน้าเพจเราอยู่แล้วก็ได้นะคะอันสุดท้ายคือ Social Channel เราเข้าไปหาลูกค้าบ้างนะคะ ต่อมานะคะด้านวางแผนกลยุทธ์การตลาดนะคะ strategic marketing plan นะคะนี่ก็จะเป็นการต่อยอดแล้วก็นำองค์ความรู้ต่างๆแนวความคิดสร้างสรรค์หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆเอามารวมกันแล้วก็มาสร้างให้เกิดเป็นกลยุทธ์การตลาดนั่นเองนะคะซึ่งจะไม่ยึดติดกับกรอบความคิดหรือแนวทางเดิมๆนะคะ กรอบแนวคิดกลยุทธ์มีอะไรบ้าง จะมีอยู่3อย่างก็คือ what เราจะคิดออกแบบหรือสร้างสรรค์อะไรขึ้นมานั่นเอง อันนี้ W ที่2ก็คือ wow ต้องทำให้ลูกค้าเป็นไงคะรู้สึกว้าวในตัวผลิตภัณฑ์นะคะอันที่3ก็คือ work จะต้องทำได้จริงได้รับผลตอบแทนจริงๆนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น three components of creativity นะคะก็จะเป็นมีexpertise นะคะ creative thinking skill นะคะแล้วก็ motivation นะคะรวมกัน3อันนี้ก็คือที่มัน intersect กันก็คือ where the magic happen นะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนาะเป็นการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวแรกกันนะคะ expertise ก็คือความเชี่ยวชาญนะคะความรู้ทางด้านเทคนิคแล้วก็การปฏิบัติการต่างๆหรือว่าเป็นกระบวนการนั่นเองนะคะที่ เกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงความสามารถทางสติปัญญาหรือความฉลาดของตัวนักการตลาดหรือตัวบุคคลเองด้วยนะคะอันที่2ก็คือแรงจูงใจ motivation นะคะอันนี้จะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมแล้วก็การกระทำที่เกิดขึ้นจริงของแต่ละบุคคลนะคะซึ่งมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะมันก็จะเกิดได้ทั้งจากแรงขับเคลื่อนของแต่ละบุคคลหรืออาจจะเกิดจากการส่งเสริมการกระตุ้นนั่นเองขององค์กรนะคะสามารถเกิดขึ้นได้2ทางนั่นเองก็คือ motivation แรงจูงใจนะคะอันที่3ก็คือทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์ creative thinking skill นะคะอันนี้จะเป็นทักษะของบุคคลต่อการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะซึ่งจะต้องมีความยืดหยุ่นแล้วก็จะต้องมีจินตนาการนะคะเป็นการแสดงถึงกรรมวิธีเนาะที่บุคคลหรือคนหนึ่งนะคะใช้ในการที่จะพิจารณาการประยุกต์ความรู้พื้นฐานต่างๆหรือว่าความชำนาญนั่นเองนะคะ แนวทางในการพัฒนาธุรกิจด้านการตลาดเชิงสร้างสรรค์เนาะอันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็น business model ของ Trade นะคะเขาก็จะใช้ตัว customer needs แล้วก็ innovation เข้ามาช่วยนะคะ business model ด้านการตลาดที่ดีนะคะ จะต้องสร้างจากความต้องการของลูกค้าก่อนดังนั้น เราจะต้องทราบก่อนนะคะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรนะคะ มีปัญหาอะไร ต้องการอะไรใช้ในการตอบสนองนะคะ แล้วก็จะต้องตอบโจทย์เทรนด์การตลาดในปัจจุบันได้ด้วยนะคะ need ของลูกค้าคืออะไรนะคะ ธุรกิจส่วนมากแล้วเนี่ยจะต้องตอบสนองนะคะได้ยังไงบ้าง แล้วก็ธุรกิจเนี่ยมีความเข้มแข็งอะไรได้อะไรบ้างนะคะ ที่มันเป็นจุดแข็งของเรานั่นเองนะคะ เรามีจุดแข็งแล้วหรือยังมีความเข้มแข็งในด้านนั้นแล้วหรือยังนะคะ อันต่อมาที่ต้องมีเลยก็คือ innovation นวัตกรรมเนี่ยมีหลายส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาลูกค้ากลุ่มใหม่นะคะ หรือว่าการเข้าถึงลูกค้าด้วยวิธีการใหม่ๆนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อลดเวลาในการทำงาน หรือการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีต่างๆ นั่นเองนะคะBranding with 4C นะคะ 4C ตัวใหม่เป็นเทรนด์ล่าสุดนะคะ C culture C category C customer แล้วก็ C communication นะคะ อย่างแรกเลยก็ C ตัวแรกนะคะ ก็คือ culture เนาะเป็นวัฒนธรรมนั่นเองนะคะกำลังหมุนไปในทิศทางไหนเนาะ ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์โลกหมุนไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็ต้องดูด้วย อันที่2 category นะคะ ก็เป็นการแบ่งปันธุรกิจอยู่ในรูปแบบไหนบ้างนะคะ ต้องดูว่าธุรกิจของเราเป็นแบบไหนนะคะ อยู่ในประเภทอะไรนะคะ C ที่3ก็คือ customer นะคะ ลูกค้ามีประสบการณ์กับแบรนด์อย่างไรบ้างนะคะ และสุดท้ายคือ communication นะคะ เรื่องราวของแบรนด์เป็นยังไงต้องมีนะคะ การสื่อสารออกไปให้ไปยังลูกค้านะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาการพัฒนารูปแบบธุรกิจนะคะนี่เอาตัวอย่างมาให้ดูเป็นแบรนด์ขนมรินนะคะ ก็เป็นขนมไทยใช่ไหมคะเป็นขนมตำนานเลยอร่อยมากขนมไทยโบราณนะคะเขาก็มาปรับแพ็กเกจ นะคะปรับ การโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ ปรับรูปลักษณ์ขนมไทยให้มันดูทันสมัย ทันกับเหตุการณ์ทันกับเทรนด์ ตลาดในปัจจุบันนะคะเขาก็ตั้งชื่อเป็นบริษัทหวานรินนะชื่อเพราะมากนะคะ จากขนมรินใช่ไหมคะ ปรับมาเป็น ปรับทั้งแพ็กเกจปรับทั้ง โลโก้นะคะ ปรับเล็กน้อยเนาะปรับทรงปรับสีให้ดูมีความทันสมัยขึ้นนั่นเองนะคะ ต้นตำรับขนมไทยโบราณนะคะ ยาวนานมากว่า 50 ปีแล้วโบราณมากๆนะคะ รินเขาเป็นผู้นำธุรกิจขนมหวานไทยที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็ เป็นจากอุตสาหกรรมในครอบครัวนะคะเขามีการถ่ายทอดสูตรเคล็ดลับต่างๆนั่นแหละจากบรรพบุรุษเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะคะ พัฒนามายาวนานเนาะจนเป็นจุดเริ่มต้นของการทำขนมกระยาสารทนั่นเองนะคะ ภายใต้การค้าที่ชื่อเครื่องหมายการค้าที่ชื่อว่ารินเนาะเริ่มต้นมานะคะเขาก็มีการพัฒนา branding ต่างๆนะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการพัฒนาธุรกิจก็คือด้วยการวางแผนด้านการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นเองนะคะ วางแผนในการกำหนด branding identity นะคะกำหนดเอกลักษณ์ก่อนนะคะ แล้วก็ Product Identity ให้กับสินค้าใหม่กำหนดแบรนด์แล้วก็ Product ใหม่นะคะ แล้วก็มีการพัฒนาช่องทางการขายนะคะออนไลน์ ซึ่งเดิมมีอยู่ก็มีพวกเว็บไซต์ Facebook Line นะคะ แล้วก็มีการเพิ่มแผนที่หน้าร้านด้วยนะคะ บางทีลูกค้าก็อยากจะไปซื้อที่ร้านเนาะนะคะเขาก็มีการปรับกลยุทธ์นะคะ ตัวที่2นะคะ บริษัทไร่น้ำอ้อยไร่ไม่จนนะคะ อันนี้ก็เป็น ผลิตน้ำอ้อยเนาะจากน้ำอ้อยเป็นขวดๆที่เราเห็นขายตามข้างทางใช่ไหมคะ เขาก็นำมาเป็นผู้ผลิตน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรซ์รายแรกแล้วก็รายเดียวในประเทศไทยนะคะ แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาเพื่อเพิ่มความหลากหลายในการเลือกรับประทาน มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นนมน้ำอ้อยใช่ไหมคะวุ้นน้ำอ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จากน้ำอ้อยเดิมๆแล้วก็มีการ เพิ่มนะคะลายสินค้ามานะคะ แล้วก็มีการพัฒนาธุรกิจโดยการวางแผนด้านการตลาดนะคะ โดยการใช้การสื่อสารนั่นเองนะคะ วางแผนเนื้อหาการสื่อสารมีคอนเทนต์เนาะที่ตรงใจกับผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง แล้วก็มีการจัดทำเวิร์กช็อปนะคะ สร้างเนื้อหาด้านการตลาดนะคะ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลเชิงลึกของลูกค้าก็คือการทำงานวิจัยนำมาทำวิจัยตลาดนั่นเองนะคะ ว่ากลุ่มลูกค้าต้องการอะไรนะคะ แล้วก็มีการทำธุรกิจแฟรนไชส์ขึ้นด้วยนะคะอันนี้เป็นน้ำอ้อยนะคะพาสเจอร์ไรซ์เนาะเขาก็มีการปรับรูปลักษณ์ให้ทันสมัย ซึ่งตัวขวดเป็นไงคะ ลักษณะจะเหมือน กระบอกไม้ไผ่กระบอก อ้อยต้นอ้อยใช่ไหมคะ ก็มีความเป็นอ้อยอยู่ใช่ไหมคะ เพราะเห็นปุ๊บเรารู้เลยว่าอุ้ยเป็นน้ำอ้อยใช่ไหมเพราะว่าขวดมันลักษณะ เป็นน้ำอ้อยเป็นต้นอ้อยนะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ เห็นไหมเขาก็จะมีบอกทุกอย่างก็จะแบบเป็นไงคะ จากน้ำอ้อยเดิมๆเนาะมันก็จะดูมีความทันสมัยนะคะ มากขึ้นเนาะแล้วก็อีกอย่างมีความเป็นธรรมชาติเนาะเทรนด์การตลาดตอนนี้ก็คือชอบมีความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ ต่อมาแบรนด์ที่3นะคะที่เอามาให้ดูก็คือแบรนด์พีคเนาะเป็นบริษัทสปอร์ตแฟชั่นอินเตอร์กรุ๊ปนะคะอันนี้ก็จะผลิตรองเท้ากีฬานะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์แบรนด์พีคทุกชนิดนะคะที่นำเข้ามาเพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะเขามีความชื่นชอบในด้านกีฬาแนวสปอร์ตนะคะแล้วก็มีการผสมผสานแฟชั่นต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะ แล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ จุดต่างในเรื่องของคุณภาพแล้วก็เทคโนโลยีเฉพาะนั่นเองแล้วก็ราคาที่ถูกนั่นเองนะคะแล้วก็บริการที่ยอดเยี่ยมเนาะ นี่แบรนด์พลีกนะคะเขาก็ ขยายสาขาเป็นที่ยอมรับระดับโลกนะมามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะมีจุดเด่นในการดีไซน์แล้วก็คุณภาพที่เน้นความสบายในการสวมใส่นะคะเข้ากับสรีระผู้ใส่ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนำระบบเทคโนโลยีการกระแทก 3 ชั้นเข้ามาเรียกว่า Garden Duo Tech นั่นเองนะคะมีการรองรับฝ่าเท้าที่ยอดเยี่ยมเขาก็จะฮิตในหมู่นักกีฬานะคะซึ่งแบรนด์พีคนะคะ เขาก็พัฒนาธุรกิจโดยการวางแผนด้านการตลาดนะคะในการสร้างการรับรู้ให้กับแบรนด์นั่นเองโดยการกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะคะที่ต้องการขยายกลุ่มเป้าหมายออกไปนะคะอันที่2กำหนดแบรนด์ personality นะคะวาง positioning ต่างๆนะคะของแบรนด์ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุดนะคะแล้วก็มีการสื่อสาร communication ไปยังลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่ต้องการได้ตรงจุดนั่นเองนะคะแล้วก็สร้างการรับรู้ให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่ด้วยนะคะ จากตัวอย่างทั้ง3อันนะคะทำให้เราได้รู้ว่าการตลาดเนี่ยก็คือศิลปะของการทำธุรกิจอย่างหนึ่งเนาะดังนั้นการที่จะหมุนฟันเฟืองของธุรกิจหรือว่าให้มันขับเคลื่อนไปยังจุดเป้าจุดหมายปลายทางได้นะคะก็จะต้องมีการสร้างสรรค์หนทางหรือว่าสร้างสรรค์หนทางเนี่ยให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะเพื่อให้ฟันเฟืองที่หมุนไปเนี่ยเป็นไงคะราบเรียบราบรื่นไม่สะดุดใช่ไหมคะแล้วก็ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องของนักการตลาดเชิงสร้างนักการตลาด สำหรับเนื้อหาในหัวข้อนักการตลาดเชิงสร้างสรรค์ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ